อันนั้นก็มึง นิวนะ
รีวิว Godzilla วันนี้ผมก็จะมา
แม่อายุนะถ้ามึงม่วงแม่อายุนะ
รีวิว Godzilla ปี 2014 นะครับ ย่าผมคุยกับ หรือว่ากับคนอื่นอยู่นะครับ โอเคครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวปี Godzilla ปี 2014 นะครับผม เห็นว่าผมเคี้ยวอะไรอยู่ใช่ไหมคัดดอกครับ ผมก็ไม่ได้ เทพอะไรเท่าไหร่นะ
น่าก็สั่งไปเลยม่วง
เนี่ยครับย่าผมคุยกับคนอื่น อยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมเทพเมื่อไหร่ผมจะ
กินเยอะ
ให้คนอื่นฆ่าทั้งหมดใน
เขาไม่กินหมด ใกล้อะ
แมปให้ดู วันนี้เราก็จะมาสอน
มันหมดมันยังไงไม่ไปนู่น
ไม่ใช่สอนดิ วันนี้เราก็จะมา เล่น Godzilla ปี 2014 กันนะครับผม
อันนั้นเขามุงแหละ
รอนานมากทุกคน
เขามุงนอนแหละอันนั้น
ไม่ได้เข้ามุงนอนอ่ะ YouTube
นอนในมุงนั้น
เฮ้ยยายานี่ โอเคครับ เบอร์ อุ้ยรอดาวน์โหลดสักแป๊บนะครับ อุ้ย ผมยังไม่ได้ตัวนี้เลย เทมอะ โอเคครับเสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะ มารีวิว Godzilla ปี 2014 เนี่ย มันชอบเป็นแบบนี้ทุกคน ผมกดอันเนี้ยไคจูมันชอบเป็นแบบเนี้ย
เห็นไหมเนี่ย
บั๊กใช่ปะ GM แก้ด่วน แก้ด่วนจีเลย GM อ่ะโอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นไอตัวนี้กันเฮ้ย ไม่ใช่ ไอตัวนี้เฮ้ยไม่ใช่ ไอตัวนี้กัน นะ เฮ้ยไม่ใช่ นี่มันปี 2000ผมพูดผิด วันนี้เราก็จะมาเล่น วันนี้เราก็จะมา เล่น Godzilla ปี 2019 นะครับผมพูดผิดครับ ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับปี 2019 ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ ถ้า damage สูงสุดผมไม่รู้แต่ถ้าอัพเลือดขีดหนึ่งก็น่าจะประมาณ 4,782 นะครับ แล้ว damage ถ้าอัพขีดหนึ่งก็ 415 นั่นแหละ คุณผู้ชม เราไปลุยกันเถอะ ถ้าใครอยากเล่น Godzilla ปี 2014 ก็ต้องฟาร์มรัวๆเลยนะครับ ไม่ก็ไปรับ quest แล้วก็ทำ quest ให้เสร็จอะ เราก็จะได้ ขออนุญาตเสียงนะครับ ดังนิดหน่อยอะ มันจะเป็นแบบนี้เลย อุ๊ย ให้ดาวน์โหลดตะแป๊บครับ นี่มันก็จะมี skill อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ ค่อย คนน่ากลัวเลยเดี๋ยวผมค่อยไป รีวิว skill ตอนหลังนะครับแป๊บนึงครับต้องดาวน์โหลดกัน เราตัดไปตอนดาวน์โหลดเสร็จเลย โอเค ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็จะมีครีบหลังแล้วก็อันนี้ก็จะแบบ เป็นสีดำหมดเลย ให้เพื่อนใจเย็นเพื่อน เพราะว่าคน เฮ้ยแป๊บนึงนะ หนึ่งแล้วทุกคนผมก็ว่ายน้ำหนีก่อน หนีไม่ได้ผมขออัดคลิป เพื่อตาย ก็ต้องหาซื้อ VIP แต่ผมไม่มี Robux ซึ่งผมมันสายฟรี เกาะไหนจำจี้มาเสือปอไปกับทอนเวท อุ้ยอุตส่าห์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วว่า ผมก็ได้ถึงดอลลาร์แล้วนะครับ แต่ย้ำนะว่ารุ่นแรก นี่ครับ รูปร่างของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีตัวสีดำหมดเลย แล้วหางก็สามารถขยับได้ แป๊บหนึ่ง ให้ชิวออกไปออกไปชิวชิว ออกไปหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่มันก็จะดำทั้งตัวและครีบมือก็จะเป็นแบบนี้ โคตรน่ากลัว แล้วพอเรายืนนานๆมันก็จะมีแสงไฟพลังงานนี้ อาจจะมีเบสของ Godzilla อยู่นะครับ อยู่เป็นวิบแวบนะครับ วิบแวบนะครับผมพูดผิดครับ เราจะมาดูท่าตบกันเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมบอก โอเค นี่ครับ หางสามารถสะบัดได้นะ เรามาดูท่าเดินกันนะครับ ท่าเดิน นี่ครับท่าเดิน ถ้า เสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยท่าวิ่งครับ ที่มันจะค้างๆนิดหนึ่งครับ มันแบบย่องๆนิดหนึ่ง ใช้เถอะเดี๋ยวช่วยหา โอเคครับ ดูท่าตบครับ คือ ให้ตบสองครั้งงับครับ ไปดูตรงตบนะครับ ไปดูนะ ครับครับงับ เฮ้ยอย่าไม่เรื่องนะ โอเคมันไม่เรื่องแป๊บนึงนะ เมื่อกี้โอเคครับเรามาดูท่าฟาดหางกันนะครับ นี่ครับท่าฟาดครับนี่ครับผมเอาให้ดูแล้ว จับงับพัก ท่าฟาดหางครับ เรื่องฟาร์มได้ดีเลยท่าน แล้วก็ถ้า ขี้เกียจอ่าน โอเคครับ อ่าน คือจะ วิ่งแล้วก็ตบครับวิ่งแล้วก็ตบครับ แล้วต่อไป ท่าหลักของเรายังไม่เอา ท่าพวกหลักๆกับผมยังไม่เอา แล้วเราก็จะมาดูเสียงร้องกันนะครับ เสียงร้องที่หนึ่ง เสียงร้องแบบตอนที่ Godzilla โผล่มาหรือเปล่า จำไม่ได้เสียงร้อง เหมือน Godzilla ตายอะรูปภาพอะแต่ดูดิ โคตรสวยครับ โอเคครับ เราก็จะมาดูท่าโจมตีนี่ครับ ที่เกือบเป็นหลักของเราครับนี่ครับ ผมนี่ครับดู ให้ดีนะ นี่ปั้ง นี่ครับ ไม่ชัดเหรอ นี่ต้องใช้ energy ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูนะครับ โอ้ยหลอดอันนี้มันบัง นี่แหละ ไม่ใช่เราเคยหมดแล้วนี่แหละ คนต้องดูนะ ดูข้างล่างนะทุกคน ดูครับดูครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูครับดูครับ ตีครับกระทืบครับปัง เนี่ย หลอด energy ลดไปโคตรเยอะ ต่อไปท่านี้ครับปั๊มได้ก็ดีแต่ไม่ดีเท่าท่าฟาดหางครับดู ปัง เรามาดูท่านี้กัน โอ้ โคตร นี่ครับ ที่จริงมันจะปล่อยเลเซอร์ออกมาครับ แต่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ท่าหลักของเราเลยนะครับบอบบี้เด็กเด็ก
ไม่เลือกครึ่งอันมากินนะ
เดี๋ยวค่อยกิน เกือบ โคตรแรงครับ เฮ้ย เดี๋ยวคอมโบครับปั๊บชับชับ นี่เป็นไงครับ สวยป่ะ ฮัลโหล จ้า โอเคต่อไปเราก็จะ หาคนมา PVP นะครับ แต่คนที่อยากฟาร์มอะผมแนะนำนะให้ไป ให้ไปก่อนนี้ก่อนที่2หรือไม่ก็ ก่อนที่3นะครับเพราะว่าโตเกียว มีคนเถื่อนเยอะนะครับ มีคนฆ่ากันเยอะมากเลย นั่นแหละครับผมไม่แนะนำให้ไปโตเกียวนะคนที่จะฟาร์ม ที่จริงมันต้องมาฟาร์มตรงนี้ไง แต่ มันก็ไม่สนุกสิ เพราะฉะนั้นจะไปโตเกียวดีไหมเนาะ โอเคไปก็ได้ แต่รอมันเดี๋ยว รออันนี้มันดาวน์โหลด อย่ารออันนี้ มันก่อนนะผมลืมอะไรไปหรือเปล่า เฮ้ยผมลืม นี่ครับมันก็จะมีไอ้พวกนี้ครับ อันนี้ก็คือ อะไรวะ นี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นหลอด energy ครับอันนี้ก็คือเป็นระดับครับถ้าเราระดับเยอะอะ
พูดไม่ใช่ไหม
เอาก็ไอ้ YouTube อ่ะ นี่ครับระดับ11ครับ ซึ่ง11นับว่ากระจอก แล้วอันนี้ก็คือหลอดที่ผมเราไปเมื่อกี้โอเค ไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เฮ้ยดูท่าตาย ดูท่าตายครับ เรารอแป๊บ
แต่ถ้ามันนอนนะ
โอเค
มันจะเบิร์ดนะ
โอเครู้แล้ว โอเคครับพาตายครับ ตายแล้วเอาจบดิบด้วย แต่ว่าไปก็อยากช้อปปิ้งเหมือนกันนะ เออช็อปสองสามอันดี โอเคน่าจะดี แล้วผมช็อปนิดหนึ่งนะ โอเคผมช็อปมาแล้วซึ่งผมก็ เติม Robux มาแล้ว นี่ครับคือดอลลาร์ ยุค1964ครับ ผมอยากได้คิงดอลลาร์ รุ่นเนี้ยเอาหาย เอาหาย ดู ไม่ได้เยอะเลย โอเคครับ เราก็จะไป ล่าคนอื่นกัน แล้วคลิปต่อไปผมจะเอา2014นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยยิ่งกด subscribe ยิ่งดีครับผมขอร้อง ขอร้อง เราโหลดแบบ มันยิงตัวอะไร ยิงตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมบอกเพื่อนจัดเลย ถ้าเอาตัวรอดในโตเกียว1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงถึงว่าเป็นคนที่เท่มากไหวพริบได้ดี เพราะว่ามันเถื่อนจัดเลย มันต้องเอา ความเสี่ยง เก็บวิ่งไปเลยโอ้โห ดูนี่ถอยกัน ไป คนเราไปหาที่อื่นกันเถอะ อรอเล่น ผมกลัวทุกคน โอ้ my god มีการต่อสู้ก็เกิดขึ้นเราต้องยุ่ง เราจะได้ถูกฆ่า เร็วๆ คุณผู้ชมจะได้ ให้ผมไง ผมเริ่มอยากฆ่าคนแล้ว ผมรู้สึกว่าการฟาร์มมันไม่ค่อย พี่ครับขอโทษครับพี่ใจเย็นพี่ พี่ว่าข้าวอ่ะ2014นะเว้ยเฮ้ย2014ครับ2014แกก็ตายไปซะ จ๋าเจอ มาดิมาดิมาดิครับมาดิ มาดิครับมาดิไม่กลัวอะครับไม่กลัวอะครับเอ้ย โอ้ไม่นะผมแพ้ ถ้าผมไม่มีไอ้นี่ ผมก็แพ้ครับทุกคน โอ้ไม่ผมจะแพ้ ให้2014ไม่ได้ ผมอุตส่าห์ซื้อมา 35,000 บาท ไอ้2014เท่าไหร่ก็จอก นี่คือไอ้มุช ตัวหญิงครับซึ่งมันก็จะขดจัดจัด คงไม่ได้หรอกชาติเนี้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ตามหามานักร้าน ในที่สุดผมก็เจอ นี่ไง ไอ้เชี่ยกูยอมเลย นี่ครับ <sighs> ผมอยากเอาไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ชิน Godzilla ก็อยากเอา โอ้ยอยากเอาไปหมดเลย วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อยนะแต่ขอร้องเธอกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยบาย บายอีกช้อปปิ้งแล้ว วิหนึ่งช้อปปิ้งเงินนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับบายบาย เฮ้ยกดไลค์กด ไลค์กด subscribe ให้ด้วยบาย